เราไม่ทัน พอดูนานๆเข้ามันก็ทำเมื่อทันแล้วมันไวขึ้นเกิดจาก อภิญญายะคือรู้ยิ่งรู้เพิ่มรู้เพิ่ม นานๆเข้าจะเป็นสัมโพธายะรู้พร้อม ไม่ใช่รู้เพิ่มรู้พร้อม พอคิดปั๊บก็รู้พร้อมปั๊บมันก็ดับทันที คิดปั๊บก็รู้พร้อมปั๊บก็ดับทันทีก็เหมือนเราอ่านหนังสือ เราหัดอ่านใหม่เราจะต้องสะกดออกเสียงช้ามาก บอใบไม้บออาบาบานองบาไม่เอบาไม่โทบ้าน ก็จะได้บ้าน สระแอพอพันพอเอเพเพดอเพศบ้านเพศ ช้ามากนั่นคือหัดอ่านใหม่แต่ถ้าเราอ่านเก่งๆนานๆก็ ขี่เครื่องบินอ่านไวๆก็จะมองเห็นอ่านได้บ้านแพทย์คำตะกร้าวานอนนิวาสสกลนคร ไม่ได้ยืนสะกดไม่ได้ยืนกระลันอ่านออกเสียงได้ ได้ถ้อยคำ นี่คือการอ่านอ่านใจก็เหมือนกัน ถ้ามันเป็นสัมโพธายะมันจะเป็นอย่างนี้คิดปั๊บมันรู้ปั๊บมันดับไปเลย เมื่อมันดับก็จะเห็นมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับไม่มีอะไรน่าเอาไม่มีอะไรน่าเป็นมีแต่ความเกิดความดับเมื่อเมื่อเมื่อถึงเวลานี้ความสงบจะเกิดขึ้น ไม่ต้องเรียกหาความสงบ เมื่อเรารู้เห็นความเกิดดับความดับความสงบมาเอง ไม่คิด เห็นจากไหนก็ไม่คิดไปดิโจโล มันคิดไม่ได้ตัวรู้คอยจ้องรู้อยู่ตัวนี้ความสงบตามหลังท่านจึงบอกว่า วิปัสสนังปุพพังคมังสมถังภาเวติ วิปัสสนังปุพพังคมังสมถังภาวายโตมัคโคสัญชายติ เจริญวิเจริญวิปัสสนานำหน้าไปก่อน แล้วสมถะจะเกิดขึ้นตามหลัง เมื่อเจริญวิปัสสนาไปก่อนสมถะเกิดขึ้นมาแล้ว ตามหลังแล้วจึงจงจงเสพมรรคนั้นเมื่อเสพมรรคนั้นต่อไป ก็จะทำอาสวะให้สิ้นไปได้ อันนี้ลักษณะที่ต้องใช้ปัญญา นำหน้าไปก่อนคือเจริญวิปัสสนาวิแปลว่าแจ้งปัสสนาทำให้เห็นแจ้งไปก่อน แล้วความสงบจะตามมาไม่ต้องเรียกร้องหามาเอง ทีนี้ผู้ปรารถนาความสงบ คิดว่าจะทางนี้ไม่ถนัดบางคนไม่ถนัดนะบอกทางนี้ไม่ถนัด เป็นเรื่องยากแต่ความจริงเป็นเรื่องง่ายไม่ใช่ยาก สมถะ พูดง่าย ทำยาก วิปัสสนา เข้าใจยาก ทำ ก็ไม่ง่าย พูดง่าย แต่เข้าใจยากสมถะเข้าใจยาก เวลาทำเราทำง่ายบางทีง่ายๆง่ายเกินกว่าที่คิดถ้าทำถูกจังหวะมันปุ๊ เรานั่งสมาธิเอาอย่างนี้ เอาคนคนที่คิดทำมานานแล้วมันไม่เป็น มันไม่เป็น จะทำอย่างไร ถ้าอยากเป็นสมาธิระดับสมถะก่อน ไม่สงบ ไล่เป็นลำดับไป เมื่อเราท่องสูตร สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่ไปจนถึงสิบสอง จะท่องใหม่ก็ต้องต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มสูตรสองใหม่ ถ้าอยากจะให้มันเป็นสมาธิเร็วถ้ายังยังไม่ถนัดยังไม่ชำนาญ ก็ไล่ไปตั้งแต่ลงยาวในหนังสือของเรามี นั่งดีๆหายใจเข้ายาวๆ เข้ายาวสุดขาหายใจออกยาวๆตัวจะร้อน ร้อนตัวเหือไหลไขหยด พอสมควรแล้วหายใจสั้น หายใจสั้นก็ร้อนอึดอัด เหงื่อไหลไขหยดสั้นออกสั้นเข้า สั้นออกสั้นเข้า พอสมควรแล้วปล่อยเลย ไม่ต้องสั้นไม่ต้องยาวให้มันให้มันปรับของมันเอง บัดนี้มันจะเกิด อาการอันหนึ่งที่เรียกว่า จากสั้นจากยาวแล้ว มันจะระงับ จะเป็นผู้รู้กายสังขารเราปล่อยมันเข้ามันออกโดยธรรมชาติของมัน มันจะสั้นก็ตามมันจะยาวก็ตามตอนนี้เราจะเห็นมันดิ้นมันดิ้น จากความเคยยาว มันจะสั้น จากความเคยสั้นมันจะยาวมันจะปรับมันจะปรับเป็นกลาง เมื่อมันปรับเป็นกลางเข้ากลางออกที่มันเคยเป็นธรรมดาแล้ว มันจะเห็นตัวเราดิ้น ไต่ ไต่ไปไต่มาตามเนื้อตามตัวตามแข้งตามขาตามหน้าตามหลังนอกจากนั้นดิ้นกระดุกกระดิกเหมือนมือเนื้อมือตัว เรียกว่ากระตุก พุ่นเธอเดือดชาบ บางคนเป็นแรงมากอยู่เฉยๆชกมวย บางทีหัวสะบัดบางทีปากคาบบางทีนั่งสะบัดไปทั้งตัว อันนี้คือสัพพกายปฏิสังเวที รู้พร้อมเฉพาะกายทั้งปวงกายเป็นอย่างไรให้รู้จักมัน มันมาจากลม มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นหมอ ทำงานอยู่โรงพยาบาลเชียงไฮ้ ลางานจากโรงพยาบาลมารักษาอาจารย์สมภพ เพราะเธอมีบ้านอยู่ประเทศมาเลเซีย เธอชื่อว่าเทงเทงเป็นคนจีน มาก็มาฝังเข็ม มาใส่ยามาฝังเข็มอยากได้บุญ มาเกินโควต้า เขาบอกว่าจะมารักษาสัก สามสี่วันมันเลยเถิดไปอยากจะให้ดีทางโน้นเขาสั่งเขาเขาให้ออกจากงาน เธอก็เลยมาต้องมาตั้งคลินิกอยู่ที่บ้าน อยู่ที่มาเลเซีย เธอเป็นคนชอบการเจริญสมาธิภาวนา เธอไปหาครูบาอาจารย์ตั้งมากหลายองค์ในประเทศไทย แก้ไม่หายเธอเธอกระตุกเธอนั่งชกมวย นั่งอยู่เฉยชกมวย สามเณรเห็นใครเห็นก็ไปหัวเราะเธอก็อายหน้าแดง ในเวลาที่เธอมามารักษา เอาเข็มมาปักแล้วเธอก็ปรึกษาทำยังไงมันจะหาย หนูจะมีโอกาสหายไหมเก่งพูดภาษาอังกฤษเก่งนะ ภาษาจีนก็เก่ง น้อยใจเหลือเกินจะยอมแพ้แล้วก็ไป อาตมาบอกว่าไม่ต้องยอมแพ้ไม่ต้องน้อยใจ เธอจะต้องหายอันนี้เป็นธรรมชาติของมันเฮ้อเขาบอกอ๋อไอ้ซี่หายหรือเขาบอกไม่เชื่อว่ามันจะหายไปหาอาจารย์ไหนบอกว่าไม่หายเป็นบาปเก่า บาปเก่าดั้งเดิมทำบาปมาอะไรมันจะเป็นอย่างนี้ให้แผ่บุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแผ่ก็แผ่ไปแล้ว แผ่ก็แผ่ไปจนเหนื่อยแผ่ ตรวจน้ำทำบุญก็ทำหาก็ไม่หายทีเพราะว่านั่งมันกระตุก ก็เลยบอกนั้นไม่ใช่กรรมเวรอะไรดอกเป็นธรรมชาติของร่างกาย ถ้าเธอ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 ดูอะไรเป็นอารมณ์ของสมาธิ What you take subject meditation for you เอาอะไรเป็นเป็นเครื่องมือเจริญสมาธิเอาแนวทางอะไรเขาบอกว่าเขาดูลมหายใจเออเข้าทางอะไรเลย ไม่ยาก That's it that is the be would would be to you อันนั้นเหมาะสำหรับคุณแล้ว แต่ทำไมนะ ถ้าอยากทำให้มันสงบ ตอนนี้มันมันกำลังจะสงบแต่ก่อนที่มันจะสงบมันจะดิ้นมากๆนี่คือระบบของอานาปานสติ เธอทำใหม่ เธอหายใจเข้าหายใจออกเรียบเรียบลึกๆทำค่อยๆและ ถ้ามันยังไม่หาย มันจะผ่อนลง มิฉะนั้นเธอไปนั่งใหม่เธอส่งสติส่งสัมปชัญญะความรู้สึกขึ้นข้างบน สร้างความรู้สึกส่งขึ้นข้างบน แล้วก็ตั้งสติไว้ในหัวของเธอ ดูว่าลมหายใจเข้าหายใจออกมันกระทบตรงในส่วนใดในประสาทของสมองนี้ ที่เรียกว่าถาปนาภาษาบาลี establishing establishment สำหรับภาษาอังกฤษ of your mindfulness on breathing establishment ตั้งไว้เอาไว้ตรงไหนไว้บนหัวบนหัว หายใจเข้าหายใจออกเบาๆมันจะกระทบ เส้นประสาททั้งหมดทราบมันจะตื่นตัว เมื่อมันกระทบแล้วเธอจะตื่นอยู่ตลอดเธอจะไม่ง่วง และลมหายใจเธอจะละเอียดข้อกว่าเก่าแล้วจะสั้นลงสั้นลง สั้นมากๆเธอจะกลัวตาย มันจะสั้นนิดเดียวอีกหน่อยลมหายใจเธอจะดับไปไม่มีลม แล้วเธอจะกลัวตายการกระตุกการสั่นการชกมวยของเธอก็จะหายไป วันนั้นเขาเขาเก็บเข็มเก็บอะไรแล้วเขาไปนั่งสมาธิอยู่ตรงนั้นลานกาตเวก ผู้นี้ผู้นี้มาหาหน้าตาแจ่มใสเบิกบานมากราบเขาบอกว่าหายไปเกือบครึ่ง กระตุกสองครั้งไป ไปทำอีก กลับไปถึงบ้านถึงมาเลเซียเขียนเขียนจดหมายมาบอกว่ามันหายไปหมดแล้ว มันมีลักษณะมันจง ถ้ามันดิ้น มันไต่ ถ้ามันไม่ดิ้นแรงก็ปล่อยมันดิ้นไปเลย ก็ดูมันไปดูลมหายใจเข้าหายใจออกไปเป็นธรรมดา มาควบคุมลมให้ละเอียดลมจะสั้นลงสั้นลงน้อยลงน้อยลงลมนิดเดียวก็พอ เหมือนเหมือนปลาอยู่ในน้ำลึกๆแต่หายใจนิดเดียว นั่นคือคือมันทรงสมาธิระดับอุปจาระ แล้วลมจะสั้นนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดไปนิดนิดไปนิดมามันก็จะหายไปลมก็จะหาย สมาธิขั้นลึกซึ้งก็จะเกิดขึ้น โดยไม่ต้องถามใคร มันจะรู้จักเองของมันมาถึงตรงนี้ไม่ถามเมื่อเช้าเราสวดได้ยินไหมล่ะอากระทั่งกทิสา เป็นผู้ไม่ถามใครใครในธรรมทั้งปวง ในหนังสือนั้นเมื่อเช้าสวดสรรเสริญพระเจ้า ข้อที่สิบเอ็ดบาลีที่สิบเอ็ดว่า อากระทั่งกทิสา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไม่ถามใครผู้ใดในธรรมทั้งปวง ถ้าถึงตรงนี้ไม่ถามไม่ถามขัดไม่ถามใคร รู้เองเฉพาะตนปัจจตังจะเกิดขึ้น ถ้ามันไม่ดิ้นแรงก็ดูไปธรรมดาอย่างนี้ ความร้อนจะเย็นลงแล้วอย่างนี้มันจะไต่ไต่เย็น จากไตเป็นตัวเป็นตัวไตเล็กๆน้อยๆหลังจากนั้นมันจะจะไต่แรงขึ้นแต่จะเป็นไตเย็นเย็นว่าไปตรงนู้นเย็นว่าไปตรงนี้ เย็นนำหัวเย็นตามก้าวเย็นตามหลังเย็นตามเอวเย็นในในกระดูกในไขกระดูก ถ้ามันเย็นตรงนี้มากๆเข้าปากจะเริ่มงับเข้า คางจะเริ่มสั่นทีนี้มันจะเย็นขึ้นหัว เหมือนกับน้ำแข็งตั้งบนหัวเอออาบซึมซาบนั้นเย็นแสนใจเย็นอย่างนี้เรียกว่าสีติภูตัง เป็นผู้เย็น สีติภูตสมิง พระพุทธเจ้าบอกอุปการชีวกวันตรัสรู้ใหม่ๆว่าเราเป็นผู้เย็นแล้วปรินิพพุโต เราเป็นผู้ดับแล้วเย็นแล้วณเมอาจารโยอาจารย์ของเราไม่ได้มีทเทวะ กัสมิงโลกัสมิง ในโลกนี้ในเทวโลกก็ดีนัตถิเมปฏิปุคโลคนจะยิ่งกว่าเราไม่มีเพราะเราเป็นคนเย็นว่าอย่างนี้ วันนี้จึงไม่ขอเล่าในเรื่องนั้น ถ้าเราทำให้มันเย็นได้ มันจะระงับไปตั้งมากและจะขยัน ที่สุด นี่ลักษณะหนึ่ง อีกอันหนึ่งอยากจะฝาก เวลาจะจะห้าโมงแล้วจะฝากอันสุดท้าย เรามาวันนี้ อดข้าวอดอาหารร่างกายเราจะเบาพรุ่งนี้ตื่นมาจะทำสมาธิดีกว่าทุกวัน ถ้าตื่นมารีบไปเลยมันจะเบามันจะไม่ง่วงหรอก แล้วมานั่งสมาธิแต่เช้า หรือคืนนี้ ก่อนที่จะหลับจะนอน ตั้งสติให้ละเอียดเฝ้าดูที่ลมหายใจเข้าหายใจออกที่จมูก อย่าดูแต่นั่งนอนก็ดู เวลานอนก็ดูมันเข้าดูมันออก มันจะหลับเวลาไหน จะหลับเวลาเข้าหรือจะหลับเวลาออกให้เห็นความหลับ ทุกวันนี้เราไม่เคยเห็นเวลาเราหลับ หลับกับตื่นเหมือนน้ำกับบกมันต่อกัน จิตมันจะขาด สันตติความตื่นสืบต่อเนื่องมันจะขาดไปสู่การหลับเวลาไหน อย่างที่เรานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ บางคนอย่างนี้อย่างนี้นี่นี่ แสดงว่าขาดหลับที่มันขาดไปหาตื่นเวลาหายใจออกสุดหายใจออกสุดไปนี้ บางคนไปนู่น นี่หายใจเข้าสุดมันหลับ คือตัวตื่นมันขาดปั๊บไปนู่น บางคนกำลังเข้ายังไม่สุดกำลังออกยังไม่สุดไปทางนี้ ปานไกลตาภาคตอดเนื้อบ่ถึก กระบี้ ถ้าเรา จ้องดูดีๆจะเห็นนะ ถ้าเห็นความตื่นกับความหลับขาดจากกัน จะตื่นเต้นขึ้นมามากคืนนั้นไม่ได้นอน จะดีใจมากด้วย ถ้าดีใจมากมันหายนะ เป็นได้ทุกคน ถ้าเห็นเวลาตื่น ขาดไปกับความหลับ เราจะมั่นใจว่าเวลาตายก็คงจะไม่แปลกกันเราจะดูความตาย เวลาเกิดอาการไข้หนาวมาจะจะจ้องดูความตาย มันจะตายเวลาไหนตอนนี้ไม่เคยกลัวกลัวความตายเลย ตอนนี้จะเป็นผู้องอาจมาก พูดจนเหนื่อยก็มีคนเห็นบ้างสักคนหนึ่งก็ยังดีมีนะไม่ใช่ไม่มี มันจะมีอยู่สองลักษณะ บางคนถ้าเวลาจะหลับ ตัวจะร้อนจะวุ่นวายแล้วจะจะสถานยืดทั้งตัวหยาบหยาบไปทั้งตัว มันมีขันอยู่สองขันซ้อนกัน ขันข้างนอกและขันข้างในคือจิตใต้สำนึกยังมีอยู่ลึกๆขันข้างนอกกำลังนอนอยู่ ขันข้างในมีความคิดอยู่ลึกๆว่ามันมันมันยังไม่หลับแท้ คิดนิดเดียวคิดว่าจะไปอย่างนี้ก็เป็นตัวก็ ดีดออกไปเลย มันจะสถานยาบยืดไปทั้งตัวขนลุกซะก่อน ขนลุกทั้งตัวยาบยืดร้อนบ้าง วูบมาว่ามาอีน้อยจะเห็นตัวเองมีอีกคนหนึ่ง โดดค่อยๆโน้มไปดุ้งออกไปข้างนอกเราไปนั่งดูอยู่ข้างนอก คนนี้ก็นอนกลนคอกๆอยู่ ออกไปครั้งแรกอาจจะกลัว ประเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกก็เข้ามา กลัวมันจะไม่กลับคืนมามันไม่มันไม่เป็นไรดอกมันไม่ตายดอก ถ้ามันกลับคืนมาแล้วจะพาไปทำใหม่ไม่เป็นอีกอย่างเก่านะ ต้องใช้เวลาอีกนาน ถ้ามันเข้ามันออกได้สักสองสามครั้งก็จะชำนาญ ตอนนี้จะเป็นเป็นเรื่องสนุก กลางค่ำกลางคืนจะไปเที่ยวแล้วไปไปทัวร์แล้วเนี่ย ท่องเที่ยวทางวิญญาณไปเลยเที่ยวเล่นตรงนู้นเป็นนะ นี่อีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งจะมีปัญญา จ้องดูอยู่อย่างละเอียดเวลาเข้ามันจะหลับเวลาไหนจ้องละเอียดลีสติลงไป บางทีจะหลับเวลาเข้าบางทีจะหลับเวลาออกมันจะขาด อันตื่นนั้นมันจะขาดไปหาหลับเวลาขาดปั๊บสะดุ้งทั้งตัวสะดุ้งทั้งตัว ตื่นขึ้นมาใหม่อีกเป็นร้อยร้อยเท่าตัวนี้แจ่มใส เบิกบานมาก ก็เลยมั่นใจมึงบัดเดี๋ยวกูตายเด้อเดี๋ยวกูจะเอาเบิ่งมึงบัดเนี่ย ผู้เฒ่าเคยด่าแต่น้อยว่าเด็กน้อยเนี่ยมันโมโหจักตายได้เนี่ยก็โตของผู้เฒ่าก็โมโหคือกันเพราะเราไม่เคยเห็น บัดนี้เราจะไม่กลัวความตายถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะสู้ เวลากูตายก็คงจะเหมือนเวลากูหลับนี่แหละ ถ้าเห็นคืนแรกเนี่ยจะไม่หลับทั้งคืนมันตื่นเต้นจะหลับใหม่ก็หลับยากเพราะตัวรู้มันก็มาเกาะกันติด มันจะเกาะกัน ไอ้ชนิดอย่างนี้จะชนิดหลับฝันยาก พอจะฝันก็ตื่น ถ้าดูด้วยปัญญาถ้าเห็นแล้วมันจะสะดุ้งมันหลุดปุ๊บมันสะดุ้งทั้งตัวนอนสะดุ้งทั้งตัว ทั้งตัวสะดุ้งแล้วตื่นมาจะแจ่มใสให้นอนเองก็ไม่หลับทั้งคืนวันใหม่ก็มาทำใหม่ จนชำนาญในการหลับ ทีนี้ถ้าถ้าหลับแบบแบบยืดยากยืดยากมีสมาธิมากหน่อย และจะเห็นตัวเราเป็นสองคน เมื่อวันเมื่อวานนี้ไปแสดงธรรมวันซืนนี้ที่อำเภอ บ้านฝางจังหวัดขอนแก่น กลับมาถึงอำเภอสว่างแดนดิน มาจอด ให้ เขาไปซื้อ ถั่ว มาต้มน้ำปานะเลี้ยงพี่น้องทั้งหลายนี่แหละที่ได้กินวันนี้นี่แหละ ไปซื้อถั่ว ถั่วเหลืองที่กระเทาะแล้วนะ ในขณะที่รถจอดอยู่มีโทรศัพท์ดังขึ้นโทรศัพท์มือถือก็เลยรับ ปรากฏว่าเสียงตื่นเต้นมาก มหาประโยคเจ็ด ผมฟังอาจารย์เทศมานาน ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเวลามันหลับกับตื่นมันหลุดจากกันตรงนั้นผมเลยมาตั้งใจทำ ก็เลยเห็นจริงๆตื่นเต้นมากอาจารย์เอ้ยดีใจดีใจ มันมีจริงๆไม่ใช่มันไม่มีก็เลยบอกว่า ดีแล้วผมไม่ได้พูดเหนื่อยเปล่าๆผมพูดมามากๆก็มีคนเห็นกับผมก็จะดีจะเป็นเป็นเป็นสักขีพยานไม่ใช่ผมพูดคนเดียวเพราะว่าเขาเขาออกไปสามครั้งไปนั่งอยู่ใกล้ๆแต่ย่านเจ้าของตายกลัวตัวเองตายก็กลับมาแต่นี้อยากมันเป็นอีกมันบ่เป็นผมเสียดายเสียดายให้จะได้สิเป็น ถ้าคุณดีใจมากคุณก็ตื่นเต้นมากมันก็ไม่เป็น คุณต้องทำต่อไปจนคุณลืม ลืมลืมลืมอยากเป็นอย่างเก่ามันจะเป็นเองถ้ามันเป็นที่นี้มันจะชำนาญทีนี้จะเที่ยวไปไหนก็ได้ คนอื่นเขานอนอยู่ตรงไหนเราไปถึงไปเที่ยวดูก็ได้แต่เราก็นอนอยู่ตรงนี้เลย มีของเล่นดี สมาธินี่มีของเล่นดี หลายอะไรเนี่ยในพันธยูได้เพราะแต่มันก็มีแนวมวลไป ฝากเราทุกคน โยมสมนึก เป็นเพชฌฆาตฆ่างัวฆ่าควาย วันละสามสี่ตัวนั่งเฝ้าเขียวเขียง เชือดเนื้อขายบางทีก็หลับคาเขียง มันมันเหนื่อยหาเงินเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนเดี๋ยวนี้ลูกไปเมืองนอกมั่งมีสีสุขกันทุกคนจบปริญญากันก็ตั้งมาก พ่อทำบาปมาก แม่มาหรือเปล่านอกวันนี้ วันดีคืนดีบาปมาเอาไปโรงพยาบาลเขาจะตัดดีทิ้ง อาตมาไปถึง ไปเทศบ้านม่วงก็มาหาก็มาเล่าให้ฟัง ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องกลัวตายถ้ามันยังมีอยู่ชีวิตอยู่ถึงสองเดือนจึงจะตาย ประเสริฐแล้ววันเดียวก็ประเสริฐกว่าให้มาเจริญสมาธิภาวนามาฟังธรรมมาจำศีลแกก็สละทุกอย่างมาอยู่วัด ฟังธรรมจำศีลเจริญสมาธิภาวนาขับรถให้อาตมาอยู่สามสี่ปีเอารถของแกเองพาไปเทศตรงนั้นตรงนี้ คนบาปๆที่ฆ่างัวฆ่าควายเป็นประจำ ก็มีบุญมาเจริญสมาธิภาวนาอันที่บอกให้ให้ให้ดูมันมันมันหลุดไปเวลาหลับเวลาตื่นมันจะเป็นไปได้ วันหนึ่งแกขับรถพาอาตมาไปแสดงธรรมที่ อุบลราชธานี มันเหนื่อยดึก ก็เลยบอกเรานอนกันซะก่อนที่นิคมคำสร้อย พอตื่นมาดึกๆค่อยไปใหม่บ้านที่เรารู้จักมากโยมพิมพ์อยู่ตรงนั้น แกก็เหนื่อยแกก็นอนอาตมาก็นอน ปรากฏว่าเวลาแกนอนแกก็ดูลมหายใจในขณะที่เหนื่อย เห็นมันออกไปทีนี้ตื่นเต้นมากลุกมาปลุกอาจารย์อาจารย์ไปแล้ววันกี้ดีไปว่า หมอนึกสองคนหมอนึกออกจากนี้ไปหัน กลับขึ้นมาเลยอยากให้มันเป็นอีกว่าเป็นโอ้ยจะไม่คัก บ่ลืมอีกจักเถื่อ ตอนแรกก็หายไปอีกหกเดือนกว่าที่จะเป็น ถ้ามันเป็นมันเป็นใหม่ๆแล้วมันดีใจมันจะหายไปแล้วก็มาเพียรพยายามอีกอาตมาก็บอกว่า จงตั้งใจทำแต่อย่าตั้งใจทำทำเหมือนทำเริ่ม ทำจนลืมว่ามันอยากจะเป็นมันจะเป็นวันหนึ่งจะเป็นอีกแกมาพยายามอยู่อีกหกเดือนอยู่ที่วัดเป็น พอได้เข้ามาปั๊บ สำนึกมันไปไหน นั่งสมาธิก็ไปนั่งอิงอิงต้นเสาต้นใหญ่ๆถ้ามิฉะนั้นก็จะไปแอบนอนเขานอนแล้วมันเป็นง่ายมันจะไปเที่ยว ไปเห็นตัวดำๆอยู่ตรงนี้ในวัดมีตัวดำๆ ใครนอนนอนตื่นสายๆอยู่กับเพื่อนมีตัวตัวดำๆมาปลุกนะ มาปลุกจับขาดึงมิฉะนั้นก็ตบลุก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  ถ้าพระทำไม่ดี ล่วงละเมิดพระธรรมวินัยบางข้อนอนอยู่ภายในข้างในได้ผลไอ้ตัวดำๆนี่ปราบเลยตบขมับด้วยเหยียบอกด้วย วันนั้น โยมนึกมา มากราบมาเมาอาตมาโยมบนมากราบยัง พอยังมากราบอาจารย์ตีก็มาดำๆสู่มันบ่ได้เพราะว่า ดำๆจะใส่โอ้ยผมออกไปเพราะมันลอยอยู่ผลพนะ ใส่กับมันสู่มันบ่ได้มากราบอาจารย์ไหม ไปเอาอีกคนว่า เมื่อกราบแล้วไปนั่งสมาธิไปนอนหลับต่ออีกก็ออกไปตีกับเขา พอไล่ไอ้ตัวนั้นกระเดินกระดอนไป กลับมา กราบอาจารย์ผมไล่มันไปพูดพูดว่ามันถูกผมไม่ได้ ก็เลยบอกอย่าอย่าไปอีกบ่อยๆนะ ตอนนี้มันจะเพลิดเพลิน ถ้าเป็นพระระวัง ไม่ดีนะ เป็นพระนี่มีพระวินัยครอบทุกข้อ ถ้าเป็นภิกษุไปทำให้ยักษ์ตายทำให้ผีตายด้วยอำนาจจิตด้วยอำนาจสมาธิ ต้องอาบัติทนละใจ ดูสิ ขนาดนั้นพระแต่โยมไม่เป็นไรแต่ก็ไม่ควรทำ ก็เลยว่าเจ้าจะไปบ่อยๆนะทางใดไม่มีพิษจะไปทางอื่น ในขณะเดียวกันจะมีอันตราย ถ้าหากประพฤติอย่างนี้ทำตัวเองถ้าเป็นถ้าเป็นพระเป็นใจมีอันตราย จะไปพบอันตรายพรหมจรรย์ อันตรายหยังคนว่าอันตรายเนี่ยบ่ดีแล้วจะคอยบอกเจ้าดอกจะเฮ็ดอีกเด้อ วันหนึ่งมาอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ดีๆนั่งสมาธิอยู่ดีๆกอดต้นเสา เป็นไร แล้วอาตมาเดินไปนู่นแกก็เดินอายๆหัวเราะขึ้นไปนู่น กกเสาเป็นผู้สาว เรื่องเออว่าขาวหอผู้น้อยเป็นว่า มันมีมารมาหลอกเทวบุตรมารมีเทวดาเทพธิดามารมี เขาจะมาลองว่าท่านจะซื่อสัตย์ต่อศีลต่อธรรมหรือหนอพอที่เราจะได้กราบได้ไหว้ไหม ยิ่งเป็นพระเจริญสมาธิภาวนาเขาจะมาทดลอง ใหม่ๆท่านผู้นี้จะเป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อศีลต่อธรรมเป็นที่กราบไหว้ของเทวดาและมนุษย์ได้สนิทใจไหมจะต้องลองซะก่อน ถ้าเดี๋ยวนี้ ยิ่งมีของลองง่าย แต่ก่อนถ้าเป็นพระเขามักจะเอาผู้หญิงมาลอง ถ้าจิตใจมีความกำหนัดต่อสิ่งนั้นเขาก็รู้จักเขาถมน้ำลายทุย คือเก่าคนธรรมดาเขาบอกเป็นตะกาบตะไวแต่เราคือทองกันเข้าห้อง แต่ดีนี้ไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งที่ลองง่ายๆคือเลข พวกทำสมาธิใหม่ๆมามาเลขแต่โยมไม่เป็นไรพอโยมไม่มีอาบัติ พระนี่ไปบอกเลขมาบอกหวยนี่บาปจะขนาดนักหนักนะ ตายไปแล้ว ยมบาล เอาขอเกี่ยวปากดึง เอาเหล็กแดงเผาเหล็กแดงใส่ใส่ไปในปาก ลวกปากลวกท้องตายไป แล้วก็เกิดมาใหม่อีกฟื้นขึ้นมาอีกเอาเหล็กแดงลวก เพราะบาปไปหลอกลวงชาวบ้านชาวบ้านเดือดร้อน ไม่ใช่ไม่ใช่วิสัยของพระ กินก้อนเหล็กแดงเผาไฟอยู่ทั้งชาติ ให้โยมก็ไม่เป็นไรแต่พระเนี่ยมันมันมักจะมามามาลองมาหลอกเอาเลขเนี่ยมา อาตมาจำได้ตลอดวันนี้ตั้งแต่เป็นเณรตัวเล็กๆ ไม่เคยอยากได้มันก็มา บางทีมีเสียงมาบางทีก็เป็นตัวมาเป็นฟ้าแลบยิบยับยิบยับยิบยับมาเรื่องน้อยก็เป็นตัวหัวยิกยิกยิกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ก็มี มาทำอันตรายมาทดลองพระทดลองเณรว่าจะซื่อสัตย์ต่อศีลต่อธรรมไหม เมื่อจิตจะลงสู่ภวังค์นิดเดียว ตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาก่อน มันมันได้จังหวะตรงนี้ การที่เราไม่ได้กินอาหาร ยี่สิบสี่ชั่วโมงพรุ่งนี้สมาธิเราจะดี มันจะเบา เดี๋ยวพรุ่งนี้อาตมาจะมาร่วม วันนี้เอาแค่นี้นะ ห้าบ่ายห้าโมงสิบนาที สมควรแก่เวลาหมายมากหลากหลายด้วยธรรมิกถาหลายรูปแบบฝากท่านทั้งหลายจะเลือกหยิบเอาก็จงเลือกเอา ตามความถนัดถนี สุดท้าย ขอวิชาขบูชาครั้งนี้จงย้อนกลับคืนเป็นสิ่งที่มีคุณมีค่าแก่ท่านทั้งหลายเจริญในอริยญาณธรรม ได้เห็นธรรมที่ยังไม่เห็นได้รู้ธรรมที่ยังไม่รู้เข้าถึงธรรมที่ยังไม่เข้าถึง ด้วยอำนาจบุญญาบารมีวาสนากตาธิการที่เราบำเพ็ญกระทำอยู่ในขณะนี้ <coughs> โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกองค์เทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อ้าวสาธุ
อ้าวญาติโยมคุกเข่าขึ้นนะครับ พระอาจารย์พร้อมกัน
น้ำปานะบอก
พนมมือขึ้น ตื่นแล้วบ่ เอากราบ กราบ กราบ
คนได้รับการฝึกการหัดผิดกัน แม้แต่กราบก็ผิดกันกับคนไม่ได้ฝึกได้หัด ไปดูแต่ละวัดกราบก็ไม่เหมือนกัน บางวัดไม่ได้รับการฝึกถ้าอย่างนี้ผ่านการฝึกงามมาก
โยมเจ้าพาไปประเคนน้ำปานะหรือยัง โยมที่มาจากร้อยเอ็ดแล้วก็คุณยาย จันทีว่องไว ไปลุกไป ประเคนน้ำปานะไว้ข้างหลังนี่ก็มีนะของพระ นะ